เขารู้ได้ไงอ่ะ ถูกปะเหมือนจะนะ
รู้ได้ไง
เอาดีๆคนเนี้ยรู้ได้ไงอ่ะ วูดดี้ซีล็อกเหรอ ใครของ อ่ะเดี๋ยวคนเกิน9,000ไปเลย
ได้ <laughs> นี่มันทำอะไรครับเนี่ย ไม่มีคอนเทนต์อะไรนะครับ
เป็นช่วงแกง
อยู่ดีๆกดเข้ามาไลฟ์เฉยเลย
ใช่ คืออยากให้ทุกคนได้เห็นผมทรงผมใหม่แบบเต็มๆ
อ๋อ
ใช่เขาถามกันเยอะมาก จริงๆทุกคน inbox กันมาเยอะมาก
ฉันช่องชินแต่เป็นช่อนทุกวันเลย
ฉันสวดชินบัญชรทุกคืนโล
อะไรครับเนี่ย ไลฟ์แบบไม่รู้จะพูดอะไร ไม่มีอะไรวันนี้วันอะไรพฤหัสใช่ไหม
นี่วันอะไร
วันนี้วันพฤหัสเหรอ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้วันศุกร์
แล้วอีกวันหนึ่งอะ
วันเสาร์
แล้วอีกวัน
ไม่ได้เตรียมอะไรมานะเฮ้ยวันนี้มัน ตัวอย่าง End of Love ตัวอย่าง
อ๋อ
End of Love ทุกคน
ทุกวันพฤหัส
ใช่
2 ทุ่มเราจะมีแบบ End of Love ตัวอย่างมาตลอด
เนี่ย End of Love EP ทิปออกมาทุกคนได้ดูยัง ดีมาก ดีมากจริงๆ
ไม่
ตัวอย่างอ่ะอยากไปวันเสาร์แล้วอยาก
ตอนนี้อยากดูวันเสาร์แล้ว เออ
รอไปวันเสาร์ไม่ได้แล้วแบบ สุดจริง แล้วแบบวีกับมาร์กอ่ะ
ยังไง
คือ เรียกได้ว่าโอ้ยทนไม่ไหวรอวันเสาร์ตอนเนี้ย
อยากดูแล้วนะ
อยากดูแล้วจริงๆ
เป็น EP อ๋อ End of Love EP ทิป2น่าดูเนาะ
น่าดู
เอาจริงคือไม่รู้ว่า วีอ่ะจะไปแบบ กลับไปหาพลอยหรือเปล่า
อ๋อเออตามไม่นั่นใช่ป่ะตามในฉากนั้นอะซีนนั้นอะแต่ว่ามาแค่แป๊บเดียวอะ
ใช่
เออ ไปเรื่อยนะ
ใกล้ถึงแล้วนะ ถึงปุ๊บเราไปแล้วนะ คนจะให้ถึงปะอุ้ยจะถึงเหรอ บอกว่าถึง 9,000 ไปแล้วนะ ถึงแล้ว อ่ะบอกลาหน่อย
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแล้วก็
ไม่
อยู่ดีๆก็มาก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับไปแล้วครับ